สวัสดีครับ ก็พบกับชัดเจนจากร้านแว่นตา Sritrang visioncare กันอีกแล้วนะครับผมนะฮะสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดถึงวิธีการใช้แว่นตาเลนส์ชั้นเดียวนะครับ ที่ใช้ แก้ไขปัญหาผู้ที่เป็น presbyopia นะครับ ผมจะติดกับคำพูดที่ว่าเป็น presbyo มากๆนะครับแต่จริงๆถ้าเดี๋ยวไป search ดูใน Google แล้วเนี่ยมันไม่มีคำนี้ครับมันต้องเป็น presbyopia แว่นตาชั้นเดียวสำหรับสายตายาวหรือว่า presbyopia นี้นะครับผมนะฮะ ก็อย่างที่เรารู้นะครับ วิธีเลนส์ชั้นเดียวนะครับ ชื่อสากลเนี่ยเราจะเรียกว่า single lens นะครับ ซึ่งซิงเกิลแล้วก็ถ้าแปลตรงๆเนี่ยมันก็จะแปลว่าโสดเนาะหรือว่าแปลว่าหนึ่งเดียว หรือว่าเดียวหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่ง single lens ก็คือเหมือนเป็นเลนส์โสด ไม่ใช่นะครับ เป็นเลนส์ชั้นเดียวนะครับ ก็คือ single lens ซึ่งเลนส์ชั้นเดียวนะในเลนส์หนึ่งชิ้นนะครับผมมันจะมี1 power 1ค่าสายตา นะครับ มันก็จะทำงานได้แค่ระยะเดียว เพราะฉะนั้นแล้วทุกอย่างมันจะเป็น1 1 1หมดเลยนะครับ อย่างถ้าบวก100มองได้40เซนนะครับ ก็ทำงานได้แค่40เซนแล้วใช้เลนส์ชิ้นเดียว แล้วในเลนส์ชิ้นเดียวนั้นก็จะมี power เดียว ไม่มี power อื่นเลยนะครับ มันก็ใช้แก้ไขปัญหาในเรื่องของสายตายาวตามวัยได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณโฟกัสภาพในระยะ 40 เซนแล้วคุณใส่แว่นที่ใช้ชั้นเดียวเนี่ยโฟกัสภาพที่ 40 เซนเนี่ยแล้วคุณไปมองอย่างอื่นที่มันไกลไปกว่านั้น มันก็จะไม่ชัด ถ้าเปรียบเสมือนกล้องนะครับ มันก็จะเป็นเหมือนพวกกล้องที่ เอาไว้เป็นเลนส์ fix คือคุณจะ ไปโฟกัสภาพเนี่ยคุณต้องเดินเข้าไปหา เหมือน macro ครับเหมือนพวกกล้อง macro กล้องเลนส์ fix ครับที่ถ่ายระยะเดียวครับคุณจะต้องเดินเข้าไปหาเป้าหมาย คุณจะไปใช้แบบกดเป็นแบบ photo เป็น auto focus เลนส์ไม่ได้ ซึ่งถ้ากล้องที่มันเป็น photo เป็น auto focus เนี่ยมันจะฟึบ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 เวลาคุณฟึบฟึบเวลาที่คุณจะดูแต่ละระยะนะครับ มันจะโฟกัสภาพของมันเองนะครับ ทีนี้เราตาเราก็เหมือนกล้องนั่นแหละครับเนาะโฟกัสคล้ายๆกันแต่เลนส์ชั้นเดียวเนี่ยมันเหมือนเลนส์ fix นะครับพูดง่ายๆเลยมัน fix ระยะของมันเราก็มาถึงวิธีใช้กันนะครับ เรารู้จักซิงเกิลแล้วนะ single lens เป็นยังไงนะครับเราก็มาพูดถึงวิธีใช้กันเพราะฉะนั้นแล้ววิธีใช้เนี่ยมันจะใช้งานได้แค่ระยะเดียวก็คือระยะ 33 เซนหรือ 40 เซนติเมตรนะครับ ถ้าเรามองไปไกลกว่านั้นมันก็จะไม่ชัดแล้วนะครับ นะฮะวิธีใช้ของมันก็ใช้งานแค่ระยะเดียวง่ายๆมากก็มีแค่วิธีเดียวนี่แหละวิธีการใช้แต่ว่าวิธีการใช้ที่ผิดนะครับ มันมีเยอะมากนะครับ เพราะว่าผมจึงจะขอพูดถึงข้อห้ามในการใช้เลนส์ชั้นเดียวดีกว่าเนาะเพราะเลนส์ชั้นเดียวเนี่ยถ้าคุณใช้ผิดเนี่ยมันจะส่งผลเสียให้กับ สายตาสุขภาพสายตาของเราค่อนข้างหนักมากนะครับผมพบเลยว่า จากประสบการณ์ทำแว่นตาของผมมากกว่า 30 ปีนะครับพบเลยว่าคนที่ใช้แว่นสายตายาวในเลนส์ชั้นเดียวเนี่ยใช้ผิดค่อนข้างเยอะ นะครับ ผมเห็นใช้ กันผิดเยอะนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าเวลาที่เขาใส่มองใกล้เนี่ยผมบอกให้มันใช้ได้แค่ 40 เซนใช่ไหมวิธีการใช้งาน 40 เซนแต่คุณไปใช้ไอเลนส์มองใกล้เนี่ยไปมองไกล ด้วย โดยตั้งแต่เริ่มต้น โอเค ถ้าคุณมาใส่เลนส์ชั้นเดียวครั้งแรกเลยเนี่ยบวก 250 แล้วคุณไปมองไกลเนี่ยคุณไม่สามารถมองมันได้หรอกครับ เพราะมันจะเบลอมาก คุณอาจจะต้องถอดแว่นหรือต้องลบแว่นอันนี้เป็นธรรมชาติเลย แต่มักจะพบว่าคนที่ใช้งานผิดเนี่ยจะเป็นช่วงที่เป็นเกิด presbyopia เนี่ยช่วงแรก ๆ คือช่วงที่สายตาประมาณบวก100บวก125หรือว่าบวก150เนี่ยช่วงสายตาแบบนี้ครับ มันจะเป็นช่วง เริ่มต้น จะพบว่าเวลาที่เขาอ่านหนังสือโดยการใส่เลนส์บวก100นะสมมติว่าคุณใส่เลนส์บวก100นะผมจะใส่ปุ๊บอ่านหนังสือผมอ่านได้นะครับ ชัดเจนแล้วมี แฟนผมเดินเข้ามาพี่ชาร์ตเราไปกินข้าวกันเถอะผมก็ไปหันไปมองเดี๋ยวพี่ไปนะแล้วเนี่ยจะกินอะไรหลงบางทีเราหลงคุยกันต่อไปอีก มองหน้าเขา ประมาณนาทีสองนาทีอาจจะคุยกันอย่างนี้ครับ จริงๆผมมองไม่ชัดนะ มองหน้าเขาไม่ชัดนะ แต่มันพอมองได้เท่านั้นเอง มันพอมองได้นี่ก็คิดว่าเราจะเดี๋ยวคุยแป๊บเดียวเดี๋ยวเราก็มาทำงานต่อ อันนี้คือวิธีการใช้ที่ผิดเลยนะครับ นะเพราะว่ามันจะส่งผลให้สมองอ่ะมันวิ่งไปจับ ที่ ระบบการทำงานของกล้ามเนื้อเพื่อจะไปเพ่งให้การมองภาพระยะไกลออกไปให้มันชัดโดยการมองผ่านเลนส์บวก100เข้าไป ซึ่งตรงนี้จะทำให้สมองนะมันไปปรับเข้ากับแว่นที่คุณใส่ ส่งผลเสียมากเลยครับ ในอนาคตคุณก็จะกลายเป็นคนที่มีปัญหาในเรื่องของสายตายาวในระยะมองไกลด้วย แทนที่คุณจะมีปัญหาในเรื่องของสายตายาวในระยะมองใกล้อย่างเดียว นะฮะโดยที่คุณต้องมีเลนส์ addition เข้ามาเพิ่ม แค่ระยะ 40 เซนแต่ตอนนี้คุณต้องใส่เลนส์บวกเข้าไปมองไกลแล้วด้วย เพราะว่าสมองมันปรับเข้าไปแล้วนะครับนี่คือข้อเสียเลยข้อห้ามนะครับ ห้ามใส่แว่นมองไกลนะครับ แล้วก็มันทำงานได้แค่ระยะเดียวนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือในเรื่องของผู้ที่ใช้คอมพิวเตอร์เป็นหลักเลยวันๆอยู่แต่หน้าคอมเนี่ยนะครับ ผมอยากถ้าเป็น PC เนี่ย มันจะมีระยะที่ผิดไปจากโน้ตบุ๊ก เพราะบางครั้งเนี่ยลูกค้าเข้ามาที่ร้านเนี่ยผมต้องถามว่าทำคอมบ่อยไหมใช้คอมพิวเตอร์บ่อยไหมแล้วผมก็จะถามต่อไปว่าใช้ PC หรือว่าใช้โน้ตบุ๊ก ซึ่งการวัดสายตาเนี่ยถ้าเราก็ต้องเอาข้อมูลเนี้ยเข้ามาเพิ่มด้วยนะครับ แล้วเวลาที่คุณใช้ PC เนี่ยระยะเนี่ย PC กับโน้ตบุ๊กเนี่ยมันจะอยู่ใกล้ มันจะอยู่ประมาณ 40 เซนไม่เกินนี้ 40-50 เซนไม่เกินนี้ ซึ่งมันเป็นระยะที่ผมรับได้ ผมถือว่ามันเป็นระยะที่โอเคนะครับ แต่ PC บางท่านเนี่ยนะครับ มันห่างบางคนห่างประมาณ 60-70 เซน บางคนเป็นเมตร บางคนเป็นเมตรไม่พอนะครับผู้บริหารนั่งทำงานคอมมีเบาะเอน แล้วคอมอยู่นู่น แล้วใช้แว่นสายตายาวที่อ่านหนังสือชัด 40 เซนเนี่ยไปมองหน้าจอคอมด้วย มองไม่ชัดก็ไปปรับให้ตัวมันใหญ่ขึ้น เห็นไหมฮะทีนี้มันทำไงครับผลเสียเกิดขึ้นผลเสียเกิดขึ้นคือตาคุณอ่ะมันจะไปปรับเข้ากับแว่นที่คุณกำลังมองผ่าน แล้วสาเหตุเนี้ยครับจะพบว่าเวลาที่คุณมาตรวจสายตาครั้งต่อไปหรือปีต่อไปพบว่าสายตาคุณจะเพิ่มขึ้นเยอะแล้วมีสายตามองไกลเพิ่มขึ้นเข้ามาด้วย นะครับส่งผลเสียไหมแทนที่จะมองไกลเป็นปกติศูนย์ศูนย์มีปัญหาแค่อ่านหนังสือกลับกลายเป็นว่า2 เมตรก็ต้องใช้แว่น4 เมตรก็ต้องใช้แว่น6 เมตรไปแล้วหรือระยะอนันต์ก็ต้องใช้แว่นตา40 เซนก็ต้องใช้แว่นตา ข้อเสียเยอะเลยนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ผมคิดว่าน่าจะเพียงพอกับการ แชร์นะครับข้อมูลเกี่ยวกับ เลนส์ชั้นเดียววิธีการใช้เลนส์ชั้นเดียวเพื่อแก้ไขปัญหาสายตายาวตามวัยหรือ presbyopia นะครับนะฮะแล้วก็เดี๋ยวฝากติดตามคลิปต่อไปนะครับสำหรับผู้ที่ชมคลิปนี้นะครับถ้าคิดว่ามันมี ประโยชน์นะครับก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางชัดเจนด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพบกับชัดเจนนะฮะจากร้านแว่นตา Sritrang คลิปต่อไปนะครับวันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ